ว่ากันว่าไม่มีอะไรสูญหายไป และมันเป็นเรื่องจริง มาดูเรือที่ถูกหยุดเวลาไว้กันเถอะ ลำแรกนั้นน่าทึ่งมาก นี่คือซากเรือแอนติคิเทียรา มันคือเรือค้าขายของกรีกตั้งแต่ศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสตศักราช มันอยู่ทางด้านตะวันออกของเกาะแอนติคิเทียราของกรีกที่จุดรวมของทะเลอีเจียน และทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ประมาณ 2,000 ปีต่อมา ในปี 1900 กลุ่มนักดำน้ำเก็บฟองน้ำชาวกรีกค้นพบซากเรืออับปาง พวกเขาจะไปตูนิเซีย แต่ก็ต้องหาที่หลบภัยจากพายุบนเกาะใกล้เคียง เนื่องจากไปไหนไม่ได้เพราะพายุ พวกเขาจึงตัดสินใจดำหาฟองน้ำจนกว่าอากาศจะสงบลง นักประดาน้ำคนหนึ่งค้นพบซากเรืออับปางที่ความลึกประมาณ 40 เมตร ลองนึกภาพคนที่กำลังหาฟองน้ำแต่กลับได้สมบัติทางโบราณคดีมาแทนสิ กัปตันเรือนักหาฟองน้ำได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ชาวกรีกเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาพบ เจ้าหน้าที่ได้ส่งเรือสองลำไปยังซากเรือ ปฏิบัติการกอบกู้ประสบความสำเร็จ และขณะนี้การค้นพบนั้นก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่งชาติของกรีกในกรุงเอเธน การค้นพบนี้รวมไปถึงม้าหินอ่อนขนาดเท่าของจริง 3 ตัว เครื่องประดับ เหรียญ และผลงานศิลปะหลายร้อยชิ้น รวมถึงรูปปั้นเฮอร์คิวลิสขนาดใหญ่ยักษ์สูง 2.1 เมตร ในบรรดาสมบัติเหล่านี้ หนุ่มแอนติคิเทราซึ่งเป็นรูปหล่อชายหนุ่มจากทองสำริดได้รับความสนใจมาก เนื่องจากมีรูปแบบของรูปหล่อที่ไม่เหมือนใคร และไม่เคยมีการค้นพบของเลียนแบบอยู่เลย เขาถือวัตถุทรงกลมไว้ในมือ นักวิชาการมีทฤษฎีต่างๆ ว่าคนคนนั้นเป็นใคร แต่พวกเขายังไม่มีความเห็นที่เป็นเอกฉันท์ กว่า 70 ปีต่อมา จากอีฟ คุสโต และทีมของเขาได้ไปที่พื้นที่ และเก็บกู้สิ่งประดิษฐ์อีกหลายร้อยชิ้น และซากของคน 4 คน ที่น่าสนใจคือพวกเขาค้นพบชุดเฟืองประสานที่ซับซ้อน ซึ่งทำนายการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวเคราะห์หลายดวงได้ กลไกนี้ยังแสดงเวลาของสุริยปราคา และจันทรุปราคาในอนาคตได้อีกด้วย คิดซะว่ากลไกแอนติคิเทรานี้เป็นปฏิทินคอมพิวเตอร์ยุคแรก ๆ ที่เอาไว้วางแผนกิจกรรมสำคัญๆ เช่นกิจกรรมด้านเกษตร พิธีกรรมทางศาสนา และกีฬาโอลิมปิก สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ที่ถูกพบในซากแอนติคิเทราเป็นการค้นพบที่สำคัญที่สุดบางส่วนในโบราณคดีสมัยใหม่ กลไกแอนติคิเทราเองได้เปลี่ยนการรับรู้ของเราเกี่ยวกับขีดจำกัดของเทคโนโลยีโบราณ กลไกนี้มีการออกแบบที่ซับซ้อนและสร้างขึ้นเมื่อกว่าพันปีที่แล้ว แม้หลังจากการค้นพบที่น่าอัศจรรย์เหล่านี้แล้ว ผู้เชี่ยวชาญก็ยังเชื่อว่าซากเรือส่วนใหญ่ยังไม่ได้ถูกสำรวจ ส่วนใหญ่เป็นเพราะที่ตั้ง และภูมิทัศน์ของพื้นทะเลที่ซากเรืออยู่ ซากเรือลึกเกินไปสำหรับนักดำน้ำ แต่ก็ตื้นเกินไปที่จะใช้เรือดำน้ำ การสำรวจบนพื้นทะเลในปี 2012 แสดงให้เห็นหลักฐานของซากเรือลำที่ 2 ที่อยู่ทางใต้ประมาณ 244 เมตร เป็นที่ชัดเจนว่าพื้นที่นี้มีอะไรมากมายให้มนุษยชาติ จะเกิดอะไรขึ้นถ้านักล่าฟองน้ำพวกนั้นไม่ได้เจอมันเข้า นักวิทยาศาสตร์พบซากเรืออับปางในทวีปแอนตาร์กติกาที่ด้านล่างของทะเลเวดเดล 107 ปีหลังจากที่มันจม ชื่อของเรือคือ Endurance มันเป็นเรือที่สูญหายของนักสำรวจแอนตาร์กติกเซอร์เออร์เนสต์ แชคเคิลตัน นักวิทยาศาสตร์ที่จับตาดูมันในหลายสิบปีต่อมา กล่าวว่ามันเป็นหนึ่งในซากเรืออับปางที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาถ่ายทำการค้นพบทั้งหมด คลิปแสดงซากของ Endurance และพิสูจน์ว่ามันคงอยู่ในสภาพที่น่าทึ่ง มันแช่อยู่ในน้ำลึก 3 กิโลเมตร มานานกว่า100 ปี แต่ก็ดูเหมือนว่ามันเพิ่งจมลงเมื่อเร็วๆนี้ เรื่องราวเป็นแบบนี้ เรือถูกน้ำแข็งบดขยี้และจมลงในปี 1915 แชคเคลตันและเพื่อนร่วมทีมต้องหลบหนีด้วยเรือชูชีพขนาดเล็ก หลังจากนั้นมาก็เป็นเรื่องของการเอาตัวรอด แชคเคลตันช่วยลูกเรือของเขาให้รอดมาได้ แล้วเรือก็จม ใช่ นี่เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมาก แต่ทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงตีค่าเรือลำนี้สูงนัก แรกสุดเลยคือการเดินทางข้ามทวีปแอนตาร์กติกของแชคเคิลตัน เป็นการแล่นเรือเพื่อสร้างทางข้ามทวีปแอนตาร์กติกาเป็นครั้งแรก ใช่ ลูกเรือติดอยู่ในน้ำแข็ง แต่ความตั้งใจนั้นสำคัญ ข้อ 2 มันเป็นเรื่องของความท้าทายในการค้นหาซากเรืออับปาง ทะเลเวดเดลถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งทะเลหนาเกือบตลอดเวลา ก็น้ำแข็งเดียวกับที่ทำให้แอนดูแรนจมลงนั่นแหละ การเข้าใกล้สถานที่ที่สันนิษฐานว่าเรือจมนั้นยากสุดๆ นี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการวิจัยมันเลยนะ ผู้เชี่ยวชาญของทีมสำรวจยุคใหม่คาดการเวลาที่น้ำแข็งในทะเลอาร์กติกจะอยู่ในระดับต่ำสุด โดยใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียม พวกเขาตระหนักว่าสภาพอากาศเอื้ออำนวยต่อการเริ่มการสำรวจ ดร.จอห์น เชียร์สกล่าวว่า พวกเขาประสบความสำเร็จในการค้นหาซากเรืออับปางที่ยากที่สุดในโลก โดยต่อสู้กับน้ำแข็งในทะเล พายุหิมะ และอุณหภูมิที่ลดลงถึง-18 องศาเซลเซียส ถ้าเงื่อนไขพวกนี้ถือว่าเอื้ออำนวยแล้วก็ ผมจินตนาการถึงสภาวะที่เลวร้ายที่สุดในแอนตาร์กติกาไม่ออกเลย สุดท้ายดูนี่สิ ไม้ของมันแทบไม่บุบสลายเลย แถมคุณยังอ่านชื่อเรือได้ด้วย มันยังคงมองเห็นได้อยู่ นักโบราณคดีทางทะเลแมนสันบอนกล่าวว่า นี่เป็นซากเรือไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดที่เขาเคยค้นพบ เขาทำงานนี้มา 50 ปี เพราะงั้นผมเชื่อเขาก็แล้วกัน แล้วทำไมไม้ไม่ผุล่ะ ดร.มิเชล เทเลอร์ นักชีววิทยาขั้วโลกใต้ทะเลลึกกล่าวว่า ไม้แทบไม่เสื่อมสภาพเลย เนื่องจากสัตว์ที่กินไม้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้ในทวีปแอนตาร์กติกา คนงานเหมืองถ่านหินในเซอร์เบียตะวันออก ค้นพบซากเรืออับปาง3ลำที่อยู่ที่นั่นมาอย่างน้อย 1,300 ปี เรืออับปางที่ใหญ่ที่สุดคือกองเรือโรมันโบราณ มีความยาวประมาณ 15 เมตร ก้นแบน คาดว่าเรือลำนี้บรรทุกลูกเรือได้ 30-35 คน เมื่อมองดูตัวเรือคุณจะเห็นร่องรอยการซ่อม ว้าว มันทำหน้าที่มาอย่างยาวนาน คุณรู้ไหมว่ามันทำให้เราเข้าใจเรื่องเมื่อพันกว่าปีก่อนได้อย่างมาก ในทางกลับกัน เรือลำเล็ก2ลำน่าจะเป็นเรือของกลุ่มสลาฟ ใช้เพื่อโจมตีชายแดนโรมัน ทั้งสองลำถูกค้นพบภายใต้โคลนและดินเหนียวในก้นแม่น้ำโบราณ เห็นได้ชัดว่าในสมัยนั้นมีฐานทัพโรมันอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าเมืองวิมินาเซียม ที่น่าสนใจคือวิมินาเซียม เป็นเมืองหลักที่มีประชากรประมาณ 40,000 คน ในศตวรรษที่ 4 เพื่อเป็นการเปรียบเทียบมันใหญ่กว่าปอมเปอีด้วยซ้ำ เหมืองถ่านหินคอสโตแลกเป็นศูนย์กลางของอัญมณีที่ซ่อนอยู่ นักโบราณคดีเคยพบหลักฐานเกี่ยวกับกิจกรรมของมนุษย์และสัตว์ในสมัยโบราณมาก่อน ตัวอย่างเช่น ในปี 2012 ผู้เชี่ยวชาญพบกระดูกของแมมมอธขนยาวอย่างน้อย 5 ตัว ซึ่งสูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อน นักโบราณคดีชาวแคนาดาพบเรือลำหนึ่ง 150 ปี หลังจากที่มันหายไปในน่านน้ำอาร์กติกในแคนาดา เรือสินค้านี้มีชื่อว่า HMS Investigator มันถูกซื้อไปในปี 1848 เพื่อค้นหาเรือของนักสำรวจเซอร์จอห์นแฟรงกลินที่สูญหายในการสำรวจ Northwest Passage เพราะงั้น HMS Investigator จึงออกจากอังกฤษในปี 1850 เพื่อปฏิบัติการกู้ภัยนี้ ลูกเรือสำรวจซึ่งมีโรเบิร์ตแมคคลัวเป็นกัปตันได้แล่นเรือ Investigator ไป เขาตระหนักว่าเขาเข้าใกล้ Northwest Passage ในเส้นทางเดินเรือข้ามทวีปอเมริกาเหนือ แต่ก่อนที่เขาจะแล่นเรือไปยังทะเลโบฟอร์ดได้ เรือขนาด 122 ตันเองก็ติดอยู่ในน้ำแข็งหนา ลูกเรือใช้เวลาช่วงฤดูหนาวในช่องแคบ Prince of Wales ฤดูร้อนปีถัดมา แมคคลัวพยายามแล่นเรือไปยังจุดสิ้นสุดของ Passage อีกครั้ง แต่น้ำแข็งขวางทางเขาอีกครั้ง ลูกเรือจำต้องสละเรือที่นี่ เขานำลูกเรือไปที่อ่าวเมอร์ซี่ พวกเขาติดอยู่ที่นั่นจนถึงปี 1853 และลูกเรือของ HMS Resolute ก็ได้ช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ ลองนึกภาพลูกเรือ 60 คน ที่ต้องใช้เวลาฤดูหนาว 3 รอบในแถบอาร์กติก โดยไม่รู้ว่าพวกเขาจะรอดหรือไม่รอดดูสิ ต่อมามีการพบเรือลำนี้ตั้งตรงอยู่ในน้ำลึกประมาณ 11 เมตร มันอยู่ในสภาพที่ดีมาก น้ำในอาร์กติกได้ป้องกันชั้นนอกของเรือไม่ให้เสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว มองเห็นโครงร่างของเรือและไม้ของเรือได้ชัดเจน นอกจากนี้นักโบราณคดียังได้ค้นพบโบราณวัตถุบนแผ่นดินที่ลูกเรือทิ้งไว้ด้วย พวกเขาขนถ่ายทุกอย่างก่อนที่จะสละเรือ Investigator หลุมฝังศพกะลาสี 3 แห่ง และเรืออับปางของกองทัพเรืออังกฤษ1ลำถูกค้นพบในพื้นที่เช่นกัน ผมสงสัยเลยว่าพวกเขาจะพบอะไรอีกที่นั่น